ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຕໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນຖ່າຍເຫັນນັ້ນແມ່ເຖົ້ານະ ເພິ່ນຕຳໜໍ່ໄມ້ປົກໆໆໆ ສີມືເພິ່ນເດ້ນີ້ເນາະ ສີມືຍາຍ ຍາຍເຖົ້ານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນໝົກໜໍ່ໄມ້ ຫຼືວ່າໝອກໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ ຕົ້ມປາດຸກອັນນີ້ກໍດີ ແຈ່ວໝາກເລັ່ນເນາະ. ກິນເຂົ້າແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນແຕ່ຫົວແລງແລ້ວມື້ນີ້ ຍັງເວັນຢູ່ພຸ້ນ ຍັງເວັນຢູ່ ແຕ່ວ່າກິນແຕ່ເວັນເນາະ <coughs> ກິນແຕ່ເວັນ ກິນແຕ່ເວັນ. ປາດຸກໂຕໜຶ່ງ ລົງມືກ່ອນໝູ່ເລີຍ.
ເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ລົງມືກ່ອນໝູ່ ຫິວ ຫິວຕະຫຼອດ.
ໄດ້ຫິວຕະຫຼອດເລີຍ ຫິວອີ່ຫຼີນີ້ແຫຼະ.
ອ້ວນຂຶ້ນ ອ້ວນຂຶ້ນ
ຈ່ອຍລົງ ຈ່ອຍລົງ ເຮົາບັດມາສ້າງເປັນແທ້.
ກິນຫຼາຍເຂົ້າ ຫຼາຍເຂົ້າ
ຫຼາຍເຂົ້າ ຫຼາຍເຂົ້າຕິ.
ເກືອນີ້ຄືບໍ່ອັນນັ້ນ
ຄືບໍ່ນະ.
ໄວແທ້ ອັນນີ້ເຊັດມືຢູ່ວຳໆ ກໍຍັງກິນໄດ້ເນາະ.
ຍຸງບໍ່? ລະວັງເດ້ ລະວັງໂຄວິດມານຳຍຸງເດ້.
ມາຮອດແລ້ວບ້ານເຮົາບໍ່?
ໂຄວິດມາຮອດເມືອງລາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາຈາກໄທ
ມາຈາກຝັ່ງໄທພຸ້ນແລ້ວ.
ໄປທຳງານຢູ່
ໄປທຳງານກຸງເທບ.
ຢູ່ໝ່ອງໃດບໍ່?
ແລ້ວໄປຢູ່ມຸມໃດບັດນີ້?
ເຮົາໄດ້ໄປຢູ່ມຸມໃດ?
ແມ່ນບໍ່?
ອ້າວ ເຮົາໄດ້ໄປຢູ່ມຸມໃດ? ບ້ານ ຄົນຕິດກະທາງເມືອບ້ານເຮົາ.
ຄົນຕິດບໍ່ທາງເມືອບ້ານໂນນຮັງ ທາງເຂົ້າເຊໂນພຸ້ນ. ເຂົາໃຫ້ໄປປົວຊະບໍ່?
ປົວທີ່ຢູ່ເຮືອນ ປົວໃສ?
ຄືໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າວ່າໃຫ້ໄປປົວຢູ່ແຂວງ ແລ້ວບໍ່ໄປເລີຍ.
ເລືອກແລ້ວ ຍັງບໍ່ມີຍາ
ຊ່ວຍແລ້ວແຫຼະ ກໍບໍ່ໄປ.
ໄປແຮ່ງຊິແຜ່ໄປແລ້ວ
ຊ່ວຍທັງນັ້ນເບິດຄອບຄົວ.
ເນາະ ແມ່ເຖົ້າ ແຮ່ງຊິແຜ່ໄປໄດ້ ຜົມຄືເຂົ້າເມືອງສະຫວັນ.
ບໍ່ແລ້ວ ເຂົາກໍເປັນມີບ່ອນກັກກັນໄວ້ແລ້ວ.
ເຂົາກັກກັນ ແຕ່ກຸງເທບມັນກໍບໍ່ຕິດກັນຫຼາຍ
ຫຼາຍຄົນໄປນະ ຕ້ອງກັກໂລກໄວ້ ວ່າໄປເພັນພະ.
ມັນຄືບໍ່ໄດ້
ອັນນີ້ເຮືອນແລ້ວ ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນເຈົ້າກໍໄປຫັ້ນໄປນີ້.
ໄປຫາໝໍ
ໄປເສຍໄຂ່ໄປໃສແລ້ວວະ?
ຫາໝູຫາຄູ່.
ໄຂ່ທີ່ກັກກັນກິນໄປກຸງເທບ. ຍຸງຕົວນ້ອຍຄືກັດເຈັບເນາະ.
อืมเป็นอย่างบัดนี้สมัครน้ำแกงบ่อันนั้นน้ำก็อยู่หลุมพุ่น
จับมันลงไป
เอาน้ำในอูเด้อไหมครับบ้าน
หืม
มาเบิ่ง
อืม
มันเป็นหยัง
เราจะได้ไปซื้อน้ำกินเขาแล้วเบิกขาดเอา
เมื่อใหม่ยังซื้อน้ำอยู่เทิงนี่อยู่
ซื้อน้ำสองตุกมันไปซื้อน้ำไปกด
อืมใส่กระปุกกินลงมา
ก็จ้างไม่ไปซื้อน้ำมันจะกด
ต่างคือบ่ถือน้ำเนาะเดือน
จักเจ้าคือถือ
ปกติสั่งก็ถือน้ำมากินนะพี่น้อง
ซื้อมากินเลยเพราะว่ามันบ่มีนะน้ำสางใช่ก็ไม่เท่าเขาจะไปตักนะ
หวย
อยู่ในหวยบ่
อยู่หวยคันเขาจกนะ
เขาตักบ่เขาไปตักไปกิน
เป็นน้ำคำ
ก็ว่าแถวทางกันกว้างไปแล้ว
อืม
ลงไปอีกหน่อยหนึง
บ่เป็นเขาตักมากินนะบอกเลยนะ
โอ้แซ่บมาหมกหน่อไม้ครับเลย
กี่มือ
หน่อไม้สด
เนาะไม่น้อย
ตาเองอีกถ้าเราไปหามาเอาไปหาอ้าวตัวอากาศคือร้อนครับบัด
ทำหมกนี่ได้กินหลายมื้อมันบ่เบิดก็อุ่นมันแกงนี่กินเทื่อหนึง เสือไปกินสองคาบก็ยังบ่เบิดเนาะ
อืม
หน่วยใหญ่อันตำยานางก็บ่แล
บ่กว่าติดโรคเขาคือบ่หักษามันเศร้ากันนะ
ครับบอกเข้าใจคือกัน
อันนี้เขามาอยู่แล้วเขาให้มาส่ง
อืม
เพราะว่าคนลาว
กลับประเทศมันรวมไผติดโรค
เขาก็ยันมันแพ้
เขาก็บอกเข้าใจคือกันว่าตรวจติดโรคแล้วคือบอกกักกันไว้นั่นเอง
หัวเนาะ
ส่งกลับประเทศเจ้าของ
ไม่เคยต่อน้องฝั่งไทยก็ไปต่างประเทศส่งกลับมาไทยติดโรค เราไปทำงานกรุงเทพ
พี่น้องบางไทยก็ แต่มันต่างประเทศก็ส่งมาคือกันว่าสารคติโลก แม่นความจริงอยู่บ่เนาะ
เวลาเขาจะติดกรุงเทพ
คือเป็นแนวนั้นนะยังว่ายังบ่เข้าใจอยู่ เพิ่นก็ส่งมาซั่นเนาะคือว่าบ่แบบว่าบ่กักกันไว้แล้วก็รักษาไว้แบบบ่ให้แพร่เชื้อบ่ให้มันกระจายว่าซั่นซะ
เอามาแล้วลูกโดดนะ สองลูกเหรอ แถวเราคือใส่ลายค่ะ
บ่มักเผ็ด
เฮ็ดเป็น
แต่ที่ก็มันบ่เผ็ดนะจ๊ะ
หน้ากากอนามัยก็บ่มีซ้ำเฮา มีใส่
ติดกับตาอย่างเดียว
มีแต่ผ้าปิดปากดำๆมาแหละพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็เด้อ คนเป็นโรคโควิดนะ สิมีอาการไอเด้อ สี่มื้อ
บ่
มันจะไปค้างอยู่ในลำหูคอ ไวรัสนะหรือว่าเชื้อครับ
อืม
เห็นเขาไอ แล้วเขาให้บ้วนปาก น้ำเกลือน้ำหยังนี่แหละเอาน้ำกงน้ำเกลือบ้วนปากเลย เอามาค้างไว้เอาแงนขึ้นมาเฮ็ดโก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 
โอ้ยตัวเขาเลยกินเขา
เอาแบบมันขาเสื้อว่ะ มันซอยขาเสื้อ คันถ้าเป็น
ครับเกี่ยวกับละมือกันนะเกลือ
ยามันบ่ปรารถนาหานะ
แล้วก็น้ำยาบ้วนปากเฮสเตอรีนนะ
อ่าอืม
เกลือ ปากแล้ว ห่อนแสงไฟบ่เนาะ
โอเค ปิดแล้วปิดรถเลย หัว
เซโน่เนี่ยตลาดเซโน่เนี่ย
ไปจ้ะ
คนหลาย
ติด อยู่ตลาดเซโนบุญนั่น
เอาย่านมันมอน่ะเข้าไปตะลงตลาดเนี่ยนี่
เอาเว้านะ
ว่าก็มันอยู่ใกล้ไหมครับมันก็สิไปตัว
มันอยู่ไส
กลางโพสี
เขามันไปได้อยู่บ่
มันหนักมันก็จะไปได้ที
เขาบ่ให้ไปดอก
นวด บ่แน่เด้มันอยากให้ติดหลายคน กลางโพสีกับบ้านเพียงก็บ้านยังก็ไม่ทางแวนนะหมองกันนะตาย
กลางโพสีกับบ้านอีตาอันมาเฮ็ดอันนี้แหละ
กะเราญาติอยู่ได้นี่เนาะ
อีตาอันนี้บ่เว้า
ลาวน่ะกะญาติญาติตายอยู่ซั่น
สร้างมาเฮ็ดหัวกันไดเฮาอ่ะพี่น้องเอ้ย
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันน่ะ ที่เขาติดโรค ติดเชื้อไหม
ตายโลดเราอะอย่างอื่นยังพอไหวแล้ว ยังบ่อยากตายเลย
อะไร ก็เราติดอะไรก็จะมาปล่อยให้เฮาอีกได้นี่นะ
ไว้
บ่ได้เหลืออะไรเนาะอามาแถวนี้
ไม่เหลือ
เจ็บโตโลดแม่เฒ่าไว้เจ้าก็ดี
หมอว่า เราให้เราเห็ดได้ไวได้ป่ะจ๊ะ เออหอยเรามาเหรอ
เราก็บ่จักคือกันแล้วเราก็ดี กันกับเฮานี่แหละเนาะ
เห็นบ่เพิ่นปิดปากเลย ไป เดี๋ยวจำปาให้บอก เรามาอย่างหานะ
ครับ เหือ
เรามาเรามาพี่
ดูเหือสำอาบน้ำ
อย่างมาเหอะ มันโคตรโลมเหอะ
ยาวในจังน้อยมันกินข้าวแรงว่าพื้นโควิด2019
ตายแล้วตายอย่างเดียวคนบอกเจ้า
แต่บอกว่าตายตายก็ได้แล้ว
เอาก็เราบ่อยากตายแล้วยังได้เอายากยังวะ จะอยู่ทางใดละบาทนี่นะ
ก็สิได้เลิกจ้างเจ้าแล้วกันยัง <laughs> บ่ให้มาใกล้เนี่ย ป้องกันไว้ก่อน
เราก็อยู่เฮือนเรา
เพราะว่าผมว่าใกล้เขาบอกเป็นหยัง
อืม
หาบ่ฮู้ว่ามันใกล้กันบ่เฮือนเรากับเฮือนเขาอะ ลืมถามเรา มันใกล้กันแล้วพอแห้งด้วย
เอาไปเอามาเลยสิ คันว่าเป็นได้ก็สิได้ไปหากันบ่ได้แหละเนาะ
ไปอยู่ตายแล้ว
บ่ได้แล้วเอ้ยบ่ได้แล้ว
โรคติดต่อ
อืม
ຈົນມືດສະຫຼົວເນາະ ຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ <coughs> ທີ່ກິນເຂົ້າໄປນຳ ເວົ້າໂຄສະນາກໍໄປນຳ ເພາະວ່າມັນເລື່ອງຈິງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຮົາເວົ້ານະເນາະ <coughs> ທີ່ວ່າໂຄວິດ 2019 ນະມາຮອດບ້ານເຮົາ ຕາຍໂລດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິປ້ອງກັນແນວໃດ ຮັກສາແບບໃດລະບາດນີ້ ໜ້າກາກອະນາໄມກໍເຮົາບໍ່ມີຊ້ຳ ຮະ ໄວ້ພໍ້ໃໝ່ປີໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າໃຫ້ມັນມາຫາເຮົາເລີຍ ໄປຢູ່ໄກໆໂລດ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.